739,000 บาท เหลือเพียงแค่ 699,000 บาท สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับ Mod BT Perfect Car นะครับผมเจอกับผมเนี่ยไปอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากการรีวิวรถเข้าใหม่นะครับซึ่งจริงๆคันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่รถเข้าใหม่แต่คลิปนี้เป็นคลิปโปรโมชั่นนะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับดูคลิปกันให้จบนะครับแต่ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือถ้าท่านสนใจก็โทรหาผมได้เช่นเคย 0654962939 ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันรถคันนี้เป็นรถ BMW นะครับผมเป็น Series 3รหัสตัวรถที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือ 320i เป็นเครื่องเบนซินตัวนี้เป็นปี 2013 เป็นโฉมก่อน LCI เป็น F30 นะครับผมF30 ตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับในความสวยของเขาในโมเดลรถมือ2เนี่ยผมบอกว่าคันนี้สมบูรณ์ตัวรถสีดำเดิมโรงงานนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ LED มี Daytime Running Light ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบหรือต้องการรถที่เป็นสเปคยุโรปนะครับราคาไม่แรงแต่เน้นสมรรถนะ BMW นะครับไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวรถก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับใครที่อยากหารถไว้ใช้งานสักคันเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์นะครับราคาเนี่ยเพียงแค่ 739,000 บาทนะครับราคา 739,000 บาทกับ BMW 320i ปี 2013 เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าแรงสะใจซอกเดิมทุกอย่างเดิมเม็ดอาร์คเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ Mark QC ทุกอย่างอยู่ครบนะครับตัวรถปี 2013 การใช้งานสมบูรณ์เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเครื่องยนต์แรงฝากระโปรงมีแก่ทำสีมาบ้างตามอายุการใช้งานนะครับแต่ทางเราไม่ได้ทำสีให้นะครับผมแต่การันตีให้เลยว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูภายในกันสำหรับตัวรถคันนี้นะครับด้านข้างก็จะมีกระจกมองข้างนี่จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมภายในเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนั่นก็คือภายในจะเป็นสีครีมนะครับหรือสีเบจนะครับผมตัดกับด้วยลายไม้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยด้วยซีรีส์ของเขาก็จะเป็นรถกึ่งอเนกประสงค์และหรือถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นพวก Civic หรือ Accord ประมาณนี้แต่ใหญ่นะถ้าเทียบกับ Civic Segment รถญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าเทียบยากเพราะรถยุโรปมันค่อนข้างที่จะคันใหญ่นั่งสบายนะครับคอนโซลต่างๆระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์แบบ สไตล์ BM เลยมี multifunction มี Cruise Control นะครับผม คันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนในเรื่องของการใช้งานเลขไมล์ 100,000 กิโลเมตรนิดๆนะครับผมด้านหลังก็นั่งสบายนะครับโปร่งโล่งนั่งสบายเลยพื้นที่ในการนั่งแล้วก็ช่องว่างระหว่างขาเนี่ยผมบอกเลยว่า อยู่ในตำแหน่งที่เหลือเฟือนะครับเพดานนะครับไม่มียันนะครับสะอาดเจ้าของเดิมดูแลดีเบาะหนังไม่มีฉีกขาดเดิมๆนะครับ ในราคานี้ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นผมมองว่าคุ้มค่านะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS ต่างๆนะครับผมในเรื่องของ การใช้งานสมรรถนะการขับขี่อันนี้เหลือๆเลยแล้วก็ในเรื่องของ handling หรือว่าในเรื่องของการตอบโจทย์การใช้งานคันนี้ไม่ได้ขับยากนะครับขับง่ายนะครับผมใช้งานได้ทุกวันวัยรุ่นก็สามารถ ขับรถไปเรียนได้นะจริงๆผู้ปกครองถ้าอยากหารถให้ลูกไปใช้งานสักคันเน้นในเรื่องของความปลอดภัยหรือในเรื่องของแบรนด์นะครับผมคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนในราคา 739,000 บาท ตัวโลโก้ก็จะมีให้เลยนะครับดูไกลๆก็รู้เลยว่าเป็น BMW ตัวรุ่น 320i เป็นเครื่องเบนซินนะครับไฟเป็น Full LED นะครับผมเวลาเบรกสวยมาก ในห้องสัมภาระด้านหลังนะครับก็ดูกว้างนะจริงๆกว้างมากเลยนะครับผมสามารถบรรทุกได้เยอะมากๆซื้อของใส่ของได้แต่จริงๆการใช้งานจริงๆเราก็ไม่ได้บรรทุกอะไรขนาดนั้นแต่คันนี้เนี่ยให้มาออปชั่นเนี่ยเต็มๆเลยแล้วก็ยังมีเล็กๆน้อยๆที่เก็บให้เพิ่มเติมนะครับ detail การเก็บงานอย่างที่บอกนะครับ ดีกว่ารถญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอย่างการบุด้านข้างหรือแผ่นแบ็คไลท์ต่างๆดูสวยนะครับมีไฟสามเหลี่ยมฉุกเฉินให้ด้วย นะครับผม เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับสีตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนอันนี้การันตีให้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีความคุ้มค่าและโปรโมชั่นอะไรบ้างเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับความคุ้มค่าก็คือตัวรถนะครับหนึ่งท่านได้ใช้รถที่เป็นแบรนด์ยุโรปนะครับเรื่องความปลอดภัยสมรรถนะการขับขี่ต่างๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่การควบคุมระบบความปลอดภัยตอบโจทย์แน่ๆ2ราคาโคตรถูกเลยณตอนนี้นะครับจาก 739,000 บาทเหลือเพียงแค่ 699,000 บาทย้ำนะครับขึ้นตัวหนังสือให้เลยนะครับ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับผมและ3นะครับในรายละเอียดของการดูแลเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับผมเลขไมล์ 140,000 กิโลเมตรเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆสภาพภายในทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานกุญแจมีให้ครบ2ดอกนะครับผมระบบต่างๆใช้งานได้จริงและที่สำคัญถ้าท่านสนใจนะครับโทรหาผมได้เลย 62939 หรืออยากมาลองขับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่ร้าน BT Perfect Car ที่ตลาดรถ KCC ติดถนนกาญจนาภิเษกนะครับ หรือโทรหาเราหรือ add ไลน์ผ่าน Official ได้เลยนะครับ add ไลน์ BT Perfect Car นะครับผมสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ผมมีรถเข้ามาอีกเพียบเลย และถ้าใครอยากได้รถตู้ที่ใช้ในงานครอบครัวนะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งซีเฟอร์ไปด้วย ผมมีคลิปที่จะอัปเดตเร็วๆนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ